อันนี้ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่ฝั่งปอยเปตแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปกัมพูชานะครับ เมื่อกี้สแตมป์เอกสารรอประมาณเกือบสองชั่วโมง คนเยอะมากนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเต็มเลย แล้วก็ผมเจอน้องดาครับ ตอนนี้ดาเป็นตากล้อง แล้วก็ดาเดี๋ยวผมจะถ่ายน้องดาบ้าง ก็คือต่างคนต่างผลัดกันถ่ายนะ หรือว่าบางช่วงถ้าไม่สะดวกก็ต่างคนต่างถ่ายเดี๋ยวผมก็ตั้งกล้องถ่ายตามปกติไปครับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ ดูบรรยากาศด้านหลังครับ โอ้โห สุดยอดนะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกือบลืม แว่นหล่น ใส่เลย ยากหล่น อะไร ให้เพื่อนๆทาย ผมคิดว่าหลายๆคนคงรู้นะ นี่ ให้ดูเลย สะพายก็ได้ จริงๆมันสะพายได้นะเห็นป่ะ แต่มันคือแต่ว่ามีกระเป๋าหลังไงเลยไม่สะพาย แล้วก็หิ้วได้เห็นไหม เพราะว่ากระเป๋าหน้าก็มีกระเป๋าหลังก็มีเลยไม่รู้จะทำยังไงนะก็อยากให้เพื่อนลองติดตามคลิปการมาเที่ยวกัมพูชาทริปนี้ว่าไปไหนแต่ผมบอกได้เลยว่าจะไปทางฝั่งตะวันออกของกัมพูชาครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับกินเที่ยวนอนอะไรแม่ทัวร์นะ น้องดาวหมุนหน่อยหมุนหน่อยค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนกล้องไปให้ดูทางนู้นหน่อยหมุนกล้องอ่า ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนหมุนให้เห็นทางที่เราจะไปได้โน่นโน่นเออค่อยๆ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 เยี่ยม สุดยอดนั่นแหละโอเคหมุนไอเห็นรถหน่อยให้ทางนี้อันนี้นี่นี่หมุนให้ครบเลย นี่นี่นี่เออ หัดเป็นตากล้องเขาสอนดาเป็นตากล้อง หมุนหมุนตรงนี้ให้มันจบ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  นี่ครับดูอันแน่ทัวร์ครับ โลโก้อ่ะดูผมอีกทีนึงค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน โชว์หน้าตัวเองโชว์หน้าตัวเอง เดี๋ยวจะเปิดไปนะครับติดตามให้กำลังใจด้วยผมพยายามเต็มที่นะการมาทีมนี้ก็ทำให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันครับนี่ครับประเทศ เอ อี ซี ธงที่อยู่หน้าทางเข้าฝั่ง ปอยเปต โอเคเรียบร้อยครับน้องดา เป็นถนนเส้นบันเตียเมียนเจยไปเสียมเรียบได้ไป พนมเปญได้ครับมันจะอยู่ที่แยกนี้นะเดี๋ยวผมจะหาซื้อซิมโทรศัพท์ที่เป็น สี่จี ก่อนไว้อัปโหลดเน็ตให้เพื่อนๆได้ติดตามภาพและคลิปวิดีโอ ไตเติ้ลนะสำหรับ ใน Facebook อะไรเงี้ยส่วนวิดีโอจะจริงๆเราจะอัปโหลดลง YouTube นะให้ได้ชมกันติดตามกันยาวๆครับ วันนี้นะครับ บันเตียเมียนเจยร้อนมากๆครับผมอันแน่ทัวร์ไม่อยากเปิดเผยตัวเองครับเพราะว่าใส่ไอ้โม่งกับผ้า กันร้อนเต็มเลยมันไม่ไม่ไม่สะดวกไม่ถนัดเลยว่าไงน้องดา กำลังมองหา มันมันเป็นพิธีท่ารถแล้วก็มีอยู่ร้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรากำลังมองหาร้านเรื่อยๆนะ ค่อยๆไปไฟเขียวครับไฟเขียวไปได้นะตรงนี้เป็นแยกไฟเขียวไฟแดง โอ้รถเยอะดิ เวลารถหลังมาเขาจะมีปิ๊บปิ๊บปิ๊บเออน้องดาจะเล่นคนซะแล้วครับ <laughs> ซี พี มาเปิดใน Cambodia แล้วครับ ซี พี Cambodia ซี โอ แอล ที ดี ครับด้านบนนี้ครับปั๊มปั๊มปั๊มกำลังมองร้านซิมหาข้าวกินครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางครับ ทางแยกเข้าไปในตัวเมืองบันเตียเมียนเจยวันนั้นดาไปเรื่อยๆก็ได้นะ ดูตลาดบันเตียเมียนเจยไหมครับ ก็ริมทางครับ ก็จะเรียกลูกค้าจอดให้อะไรเงี้ยนะ Wi-Fi มีด้วยอะไรวะ Wi-Fi วะเกาหลีมี Wi-Fi Maxis โอ้โหมาขยายในบันเตียเมียนเจยไม่ต้องเรียกครับนึกว่าผมจะไปไหน เป็นไงครับตลาดบันเตียเมียนเจยไม่ได้เข้าไปแล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูผมกำลังดูร้านไม่ต้องเรียกครับดูดีเขาจะเรียกให้ผมมาจอดรถก็ก็แล้วเป็นแท็กซี่ของบันเตียเมียนเจยนะก็คือแบบเรียกแขกเรียกลูกค้าเงี้ยก็เป็นธรรมธรรมชาติและวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับไม่ต้องตกใจนะครับก็เราไม่จอดก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาครับ ซีซันริมทางครับก่อนออกบันเตียเมียนเจยครับปรากฏว่าไม่ได้ซิมดาไม่แวะเข้าตลาดให้ก็ไม่เป็นไรนะไปกันต่อครับยาวๆครับผมไปซิมโทรศัพท์นะครับ สี่จี นะที่ร้านนี้ครับโอ้โหเร็วมากนะ สี่จี เร็วมากเลยที่นี่หมุนให้ดูก่อนหนึ่งรอบครับน้องดาดาด้าทัวร์เขาก็ไม่รออ้าวบอกดิเราอยู่ที่ไหนน้องดาด้า
ตอนนี้ผมกับที่อันแนออนทัวร์มายืนที่อำเภอเปรเบเลีย
เตเรีย
อยู่อยู่ที่
จังหวัด
จังหวัดของเสียมเรียบ
อ่าจังหวัดเสียเรียมนะ
เขตของเสียมเรียบครับ
ดูสภาพคนขี่มอเตอร์ไซค์มาหัวหัวจะยุ่งนี้ <laughs> แล้วดูผมมั่งอ่าน้องดาด้าทัวร์ถือนิ่งๆถือนิ่งๆอ่ะถือจับนิ่งๆเดี๋ยวนิ่งดูแน่ทัวร์มั่งอ่ะจับให้นิ่งๆอ่านี่ให้ดูข้างหลังก่อนอะไรนี่นี่นี่ไม่ใช่เป้นะเพื่อนๆจะงงเพราะว่าเป้มันหนักมากก็เลยใส่นี่ไงนะนี่คือกระเป๋าสะพายรุ่นใหม่ของผมนะประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับไปจ้างช่างเย็บผ้ามาเห็นไหมแต่ใครจะไปรู้ว่าคืออะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวก็เข้าเสียมเรียบวันนี้น่าจะนอนเสียมเรียบนะได้ได้นะนอนเสียมเรียบครับก็เดี๋ยวติดตามได้ครับก็ดูบรรยากาศก่อนนะพอดีมาซื้อซิมโทรศัพท์ใส่ครับแล้วก็ฝนตกเมื่อกี้ฝนตกไปหน่อยก็เลยแวะเข้ามาจอดเลยไงดาด้าไป
นี่นอนอะไร
แล้วฝนก็ตกครับตอนนี้ผมกับดาด้าทัวร์ติดฝนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนจะถ้าจะนานด้วยนะดาด้านะ
ใช่
ดาด้ามายืนออกออกหน่อยรอแล้วรอแล้วมืดไปหน่อยนี่เมื่อกี้กำลังถ่ายวิดีโอดีฝนตกเลยแล้วก็มาซื้อซิม สี่จี ของ Khmer นี่เร็วนะตอนนี้ผมก็ใส่ซิม สี่จี อยู่เดี๋ยวไปลงในคลิปวิดีโอ YouTube ครับคลิปนี้ยาวๆครับก็ดูบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปเสียมเรียบคืนนี้ผมนอนเสียมเรียบนะเพราะว่าดูแล้วฝนตกนะอ่าโอเคครับทีนี้นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับวันนี้ผมมีปีกนะเมื่อกี้เห็นคลิปผมจะรู้ว่าผมใส่ปีกข้างหลังอยู่ <laughs> เดี๋ยวต่อครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศผมให้ดูครับ เวลารถอีแตนของคนกัมพูชาเนี่ยนะเขาจะไม่มีหลังคาหลัง เวลาฝนตกเห็นไหมเขาจะ เอาผ้า พลาสติก มาคลุมไว้ไหมแล้วคนก็เข้าไปนั่งใน รวมถึงมีร่มกลางด้วยเห็นไหมครับ ก็ทำไงได้แล้วไม่มีหลังคานะรถตัวนี้ก็จะเป็นเกวียนแล้วแล้วบรรทุกคนมาหรือบรรทุกของมา จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะ มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมานะ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซ้อนอยู่ด้านหลังผมงงมากเลยผมถ่ายรูปไม่ทันไม่งั้นจะให้เพื่อนๆดูว่าความ Amazing ของคนกัมพูชาที่ขนของเข็นของเป็นยังไงครับ ก็ตอนนี้ก็ลองดูบรรยากาศตอนฝนตกไปก่อนนะ รู้สึกว่า จะอีกนานเลย นี่ก็เวลาประมาณ โอ้โห จะสามโมงแล้วยังไม่ถึงเสียมเรียบเลยประมาณ แปดสิบโลถึงเสียมเรียบครับ ก็เป็นกำลังใจช่วยผมแล้วกันในการเดินทางนะครับ เพราะว่าฝนตกอย่างนี้ผมคงไปไม่เร็วแน่ๆเลยครับก็ติด ฝนอยู่ร้านเดิมครับ แต่ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะ อันนี้ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่อำเภอปลวก ใช่ป่ะโปกเขาเรียกว่าอะไรนะ
บัวบัว
ปลวกนะ
ครับผม
อันนี้เป็นตลาดสดอยู่เวลายาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ พอดีผม มากันไปเรื่อยๆแล้วก็ร้อนบ้างครับช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงบ่ายที่ติดฝนแล้วไป เมื่อยตูดครับแวะขออนุญาตพูดยาวๆหน่อยเมื่อยก้นอ่ะ เพราะว่านั่งรถเครื่องกันมาตั้งแต่ตอนเที่ยง ยังไม่ถึงเสียมเรียบเลย จะหกโมงแล้ว รถเยอะครับเป็นตลาดสดปวก นะเมื่อกี้ มีงานครับข้างๆตลาดก็หาอะไรทานได้ครับคนหิวๆนะ ผมให้ดูบรรยากาศเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็คาดว่า อะไรวะ <laughs> รถสิบล้อออกไว้เสี่ยวเลย ไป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  มีของกินมากมายดาหาอะไรกินไหมดาหิวไหม เอาไหม
อะไรนะ
เอาอะไรกินไหม
หิวแล้ว
หิวเอาหาอะไรกินไปดาเว้ยอาหาอะไรกินก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับการเดินทางมารถเยอะครับ ก็อยู่ที่อำเภอปวก จังหวัด หกโมงครึ่งแล้วครับผมมาแน่ทัวร์กินที่ออนไลน์ครับ มาถึงเสียมเรียบแล้วนะครับกำลังเข้าตัวเมืองอยู่ด้านหน้าเป็นวงเวียนซึ่งจะไปทางท่าเรือซึ่งไปพัตตาบองได้นะ
สนามบิน ฝั่งนู้นไปสนามบิน
ซ้ายมือเป็นสนามบินนี่
ครับผมสนามบิน
แยกซ้ายสนามบินโอ้ยฝนตกเว้ย เราก็จะเข้าตัวเมืองไปก่อนนะแล้วค่อยไป ได้มีวัตถุประสงค์อื่นที่ว่าจะไปช้าๆผมรู้ เฮ้ย
วงเวียนไปสนามบินร่วมกับสนามบิน
ไม่เป็นไรสนามบินไว้หวังว่าค่อยมาขึ้นสนามบินครับนี่ครับตัวเมืองเสียมเรียบกำลังเข้าแล้ว โอ้ยเดินทางทั้งวันเพิ่งอยู่เสียมเรียบนะออกจากปอยเปตมาเที่ยงมาถึงเสียมเรียบมาตอนหกโมงครึ่งนะด้วยมอเตอร์ไซค์ครับ ดา ด้าจัดเต็มนะโอเค
ทั่ว ดาดาทั่ว
คลิปนี้ครับต่อเนื่องจากคลิปที่ผมอยู่หน้าด่านครับก็คลิปยาวๆครับตัดต่อให้ดูเป็นช่วงๆครับว่าผมเจอแดดเจอฝนกินร้อนกี่หนาวผมก็จะ มาท่องเที่ยวสไตล์ตามอันแน่ทัวร์ครับนักเดินทางแบบ unlimited
ลุยลุย
ชอบความ บุกป่าฝ่าดงทรหดอดทนอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยนะ
ลุยลุยครับลุยลุย
อ่า ฝนตกครับก็ยังจะมีอารมณ์ถ่ายครับโทรศัพท์ก็โทรศัพท์มือถือถ่ายครับ ดูขวามือข้างครับว่ามีอะไรบ้างนะก็เป็นพวกร้านอาหารของกินอย่างเงี้ย ตั้งอยู่ให้เห็นอยู่นะ มีปั๊มด้วยนะโอเค อ่าเดี๋ยวชมช็อตต่อไปสู่ที่มีรถสัญจรไปมาเต็มเลยนะ
เข้าย่านครับผม
ก็ กำลังเข้าสู่ชุมชนของเสียมเรียบครับขวามือเป็นปั๊มปตทที่รถทัวร์ รถอะไรแล้วก็มีโรงแรมแม่โขงโตเลมั้ง เกี่ยวกับอะไรแม่โตเลแม่โขงนี่แหละให้บริการอยู่นี่ทัวร์มาลงครับเป็นบุฟเฟ่นะแล้วก็มีที่พัก มากมายเลยนะ ดูไว้ครับคลิปนี้คลิปการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ไม่บอกวันที่หรอกนะคนที่ตามผมก็จะรู้เลยว่าผมมาวันไหนนะเพราะผมจะอัปเดตคลิปช้ามากเดี๋ยวนี้ครับต้องค่อยๆนั่งพิจารณาคลิปทีละคลิปครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนเล่นนะ <laughs> ก็ อยากจะบอกให้ ทราบว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเวลาลงคลิปก็ดูให้ดีๆนิดนึงครับก็บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า เออใครคิดยังไงยังไงเราก็ต้องบอกด้วยเหตุผลของเราส่วนหนึ่งว่าเราก็โอเคอะ เราก็ต้องแบบ ทำอะไรให้ออกมาแบบว่าเออจะรู้ว่ามีคนไม่ชอบไม่ชอบมันเรื่องปกติครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ดูว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนะแต่สำหรับจริงๆแล้วผมคิดว่า ส่วนใหญ่ที่ผมอัดอะคลิปส่วนใหญ่โอเคร้อยร้อยละร้อยเนี่ยคือผมตั้งใจจริงและทำมาจริงไม่ได้อะไรหรอก ก็เพื่อเพื่อนๆที่ติดตามเท่านั้นแหละนะ ก็ลองดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่เสียมเรียบครับเราบริเวณถึงไฟแดงแล้วเดี๋ยวผมคงไม่ได้ถ่ายแล้วนะอยากให้ดูบรรยากาศคนพลุกพล่าน คน ที่สัญจรไปมารวมถึงรถทัวร์เยอะแยะทัวร์เยอะครับวันนี้ทัวร์ไทยเต็มเลยหน้าด่านนะ ก็ลงลงโรงแรมอะไรก็ใหญ่ได้ครับ องกอวัดเป็นทางซ้ายเสียมเรียบตรงไปครับเดี๋ยวผมจะไปบริเวณที่อยู่แถวโตเลสาบเพื่อดู ที่พักเป็นเกสต์เฮาส์อะไรเงี้ยโฮมสเตย์ได้ก็ยิ่งดีแต่ว่ามันจะมืดแล้วอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ผมจะไปนอนนอกเมืองเสียมเรียบครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่ตามผมครับผม ก็จะพยายามผลิตคลิปเพื่อเพื่อนๆดีกว่านะดีไม่ดีก็ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่พิจารณาแล้วกันแต่ก็พยายามทำให้ดีสุดดีกว่านะครับไปละ นี่ครับดูนักท่องเที่ยวด้วย เยอะมาก market หน่อยครับ โอ้ market เสียมเรียบโอ market นักเที่ยวก็ปรับปลายครับเพราะว่าฝนเริ่มไปปล่อยครับอันแน่ทัวร์ยังมีกระจิกกระใจถ่ายคลิปวิดีโอตอนฝนตกให้เพื่อนๆดูกล้องตัวนี้ไม่ได้กันน้ำครับเป็นกล้องจากโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวจะต้องปิดแล้วครับให้ดูแวบๆนะกล้องโทรศัพท์ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับเพื่อเห็นความคมชัดของภาพ เสียง สีสันแสงสีเสียงโอ้ทุกอย่างครับผมเตรียมพร้อมที่จะ entertain เพื่อนๆเต็มที่ครับดูขวามือไปแล้วก็มาดูซ้ายมือครับซ้ายมือก็เป็นร้านพวกร้านรถเข็นน้ำปั่นเนื้อไข่ อ่าโรตีนะแพนเค้กนะ น้ำ เอ่อเครื่องดื่มนะโอ้เยอะครับแล้วก็แขกข้างๆจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายครับในเสียมเรียบครับ ขวามือก็จะเป็นพวกตลาดแล้วก็ของขายทั่วๆไปครับอันแน่ทัวร์กระดาษจัดเต็มครับรายงานตรงจากเสียมเรียบนะ at night ครับ seven thirteen นะ คงต้องไปหาที่พักกันแล้วละครับตอนนี้เพราะว่าวนไปวนมาก็ต้อง ไปหาที่พักอยู่ดีคงไปนอนนอกเมืองครับสำหรับผมครับ ไปกันแล้ว นู่นครับซ้ายมือก็เป็นถนน เลียบ แม่น้ำไปเลย แล้วเราไปเลียบแม่น้ำหรือว่าไหนวะดา
ไปตามแม่น้ำ
เอาน้ำไปตามแม่น้ำไปตามแม่น้ำอ่าวงเวียนครับ อุ้ยกล้องคงต้องเก็บจริงๆแล้วฝนชักเริ่ม เม็ดเยอะแล้ว วับ วับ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  มันไม่ได้ออกนี่หรอวะดา <laughs> ดูทางด้วยครับกำลังจะไปหาที่พักครับยังไม่ได้ที่พักเลยอยากจะนอนเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ริม โตนเลสาบไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะไปมืดๆคงเดี๋ยวผมว่าผมต้องวนออกมาทาง นอนในเมืองแน่ๆเลย ดูจากอาการแล้ว <laughs> ของกินเยอะไหมตรงนี้โอ้ยน่ามากินน่ามากินเดี๋ยวเดี๋ยวให้หาที่พักได้ก่อนโอ้ยตา
ย้อนกลับมา ยันเช้าเลยเนี่ยแถวเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไปนี่ไปนี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ